ต้นฟ้าประทานพร เป็นต้นไม้ที่เลี้ยงง่าย แข็งแรงทนทาน ออกดอกตลอดปี และยังจัดเป็นไม้มงคลอีกด้วย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Coach PKai Kirana ค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ พาเพื่อนๆมารู้จักกับต้นฟ้าประทานพรค่ะ ก่อนอื่นนะคะ พี่ไก่ขอขอบคุณข้อมูลเกี่ยวกับต้นฟ้าประทานพรค่ะ จากเว็บไซต์เกษตรทูเดย์ค่ะ ต้นฟ้าประทานพรนะคะ ยังมีชื่อเรียกอื่นๆอีกได้แก่ ต้อยติ่งฝรั่ง ต้อยติ่งเทศ อังกาบ อังกาบฝรั่ง ป๊อปแปะ ต้นฟ้าประทานพร เป็นไม้ล้มลุก ประเภทไม้ดอกพุ่มเล็ก ทุกส่วนของต้นฟ้าประทานพร สามารถนำไปปักชำได้หมด นอกจากนี้เมล็ดที่ร่วงจากฝักแก่ก็สามารถงอกเป็นต้นใหม่ได้เองได้เลย ทำให้พุ่มของต้นฟ้าประทานพรเนี่ยจะหนามากขึ้นเรื่อยๆ หากไม่ได้มีการตัดแต่งอย่างสม่ำเสมอเรามาดูลักษณะของต้นฟ้าประทานพรนะคะ ลักษณะของลำต้น ค่อนข้างเล็ก และมีการแตกกิ่งก้านน้อยค่ะ ตลอดแนวลำต้นจะมีข้อปล้องเป็นระยะระยะ ผิวนอกเรียบ มีขนปกคลุม ตอนที่ยังเป็นต้นอ่อน ลำต้นจะเปราะ และมีสีเขียวสด เมื่อโตเต็มที่แล้วจะเปลี่ยนเป็นสีเข้ม โทนม่วง พร้อมกับมีเส้นใยที่เหนียวมากขึ้นลักษณะใบของต้นฟ้าประทานพรนะคะ รูปทรงใบเป็นแบบยาวรี เนื้อใบหนา มีสีเขียวเข้ม โคนใบสอบ ปลายใบเล็ก ก้านใบมีสีโทนเดียวกับลำต้น ผิวสัมผัสนุ่ม และมีขอบใบค่อนข้างเรียบ ลักษณะดอกของฟ้าประทานพร อาจจะออกเป็นช่อหรือเป็นดอกเดี่ยวก็ได้ สีสันก็แตกต่างกันไปตามสายพันธุ์ แต่มีรูปร่างของดอกคล้ายคลึงกันหมด คือโคนดอกจะเชื่อมติดกัน แล้วไปบานออกเป็นห้ากลีบที่ช่วงปลาย ดูคล้ายกับทรงกรวย ดอกของต้นฟ้าประทานพรนะคะ จะมีสีม่วง สีขาว สีชมพู ในภาพนะคะเป็นดอกฟ้าประทานพรสีม่วงค่ะ ในภาพนี้นะคะเป็นภาพของดอกฟ้าประทานพรสีขาวค่ะ ในภาพนะคะเป็นดอกของต้นฟ้าประทานพรสีชมพูค่ะ เป็นสีชมพูที่อ่อนหวานนุ่มนวลมากๆค่ะ ลักษณะผลของต้นฟ้าประทานพรจะมีลักษณะเป็นฝักทรงวงรีสีเขียวสด วางอยู่บนฐานที่มีกลีบเลี้ยงบานออกเป็นหลายแฉก ส่วนมากนะคะฝักก็จะออกรวมกันเป็นกลุ่ม เมื่อโตเต็มที่นะคะฝักจะเปลี่ยนเป็นสีเข้มออกดำ ซึ่งหลังจากนี้ฝักจะแตกออกได้เองค่ะ เมื่อแก่จัดหรือสัมผัสกับความชื้น ต้นฟ้าประทานพร เป็นต้นไม้ที่เลี้ยงง่าย แข็งแรง ทนทาน ออกดอกตลอดทั้งปีค่ะ ด้วยชื่อของเขาที่ไพเราะนะคะ แล้วก็ยังมีคุณสมบัติเป็นไม้มงคลค่ะ ดังนั้นหลายบ้านจึงนิยมปลูกไว้ตามแนวรั้ว หรือปลูกเป็นไม้ประดับ สวนหย่อม สร้างบรรยากาศและเสริมสิริมงคลไปพร้อมๆกันค่ะ ประโยชน์ของต้นฟ้าประทานพรนะคะ เขามีสรรพคุณเป็นสมุนไพรค่ะ ลำต้นสามารถใช้ส่วนลำต้นที่โตเต็มที่ แต่ยังไม่แก่จัดจนดอกร่วงนะคะ นำมาโขลกให้ละเอียดค่ะ แล้วต้มน้ำดื่ม ช่วยบรรเทาอาการปวดเข่า และอาการเจ็บร้าวตามช่วงขาได้นะคะ แต่ต้องดื่มต่อเนื่องช่วงเวลาหนึ่งค่ะ เมล็ดของต้นฟ้าประทานพรนะคะ เมล็ดจากฝักที่แก่จัดค่ะ สามารถใช้พอกผิวหนังภายนอก เพื่อลดอาการอักเสบ เป็นผดผื่นคัน และช่วยสมานแผลให้ตกสะเก็ดได้เร็วขึ้น ส่วนใบของต้นฟ้าประทานพรนะคะ ใช้ปรุงเป็นยาทานเพื่อถ่ายพยาธิ และใช้พอกตามตัวเพื่อบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ส่วนรากมีคุณสมบัติช่วยขับปัสสาวะ ลดสารพิษตกค้างในเลือด และใช้เพื่อกระตุ้นให้อาเจียน เพื่อไล่พิษที่เพิ่งได้รับเข้าสู่ร่างกายได้ ขอเชิญเพื่อนๆนะคะ รับชมดอกของต้นฟ้าประทานพรค่ะ มีสีม่วง สีขาว และสีชมพู กันได้เลยค่ะ ในภาพนะคะ ก็จะเป็นการปลูกต้นฟ้าประทานพร ซึ่งจะมีดอกสีม่วง และดอกสีขาวด้วยกันค่ะ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ต้นฟ้าประทานพรนะคะ เขาชอบแสงแดดจัด เราจะเห็นดอกของเขาบานรับแสงตะวัน สวยงามมากๆค่ะ ในภาพนะคะก็เป็นการปลูกต้นฟ้าประทานพรสีขาวแบบสีขาวล้วนๆเลยค่ะ ทั้งแปลงก็จะดูสีขาว สวยงามบริสุทธิ์อีกแบบหนึ่งนะคะ ในภาพนะคะก็จะเป็นดอกฟ้าประทานพรสีชมพูล้วนๆเลยค่ะ ดูอ่อนหวานนุ่มนวล เพื่อนๆได้รับชมภาพของดอกฟ้าประทานพร สีม่วง สีขาว และสีชมพูกันแล้วนะคะ ชอบสีไหนเป็นพิเศษบ้างคะ สุดท้ายนี้นะคะ พี่ไก่ขอขอบพระคุณ คุณวรุตามากๆเลยนะคะ จาก YouTube ช่องชีวิตเรียบง่ายบายวรุตาค่ะ และขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปค่ะ หากชมคลิปนี้แล้วชอบพี่ไก่ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม Subscribe และสั่นกระดิ่งให้พี่ไก่ด้วยนะคะ และพบกันใหม่ค่ะในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ